มาวะ
เฮ้ยกูชอบว่ะ
ข้างๆกูอ่ะ
กูจะทำให้มึงฟังด้วยไอ้เหี้ยเนี่ย
เย้
มึงฟังแน่นอน
มันไม่ฟังคุณมันไม่ฟังมึงเลย
ถ้ากูกดตอนนี้มันไม่ฟังไม่ฟังแต่ไอ้เหี้ยนี่ฟัง ใช่ไหม
เฮ้ย เออ เออโอเคเดี๋ยวกูแค่จี้หูให้แล้วกัน
อะไรนะพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
เฮ้ยกูชอบว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรนะ
ทำไมพี่
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
แม่งมันแล้วเรามีนิกสองคนเลยวะเอ้า อะไรวะ พิมพ์ได้มั้งถ้าเป็นอ้อม มันไม่เหมือน RV นะ RV แม่งพิมพ์แบบอ้อมแค่ไหนก็จับทางได้อะ N อะไร N อะไร
นี่ไม่โดนนี่ได้เหรอเขาไม่รู้หรอกกูถามพูดอะไรอะ
มันใช้สูตรกูอะ เอ้าเฮ้ยมีแชมเบอร์เหมือนกันว่ะ
เฮ้ยเอาว่ะ แชมเบอร์มีไชน่า
ใช้หน้าไว้เนี่ย
ว่าแชมเบอร์ชี่ชั่วช้างลงไหม
มาเฮ้ย
ชี่กว่าช้างลง
เออวะ
เหี้ย
ชิบหายแล้วไปกินแน่เลยกูว่าไม่ใช่ปู
แบบเปิดโปร
ปุ๊บนี่คือแบบ
กูไม่พี
กูไม่พีกอะแม่งทะลุเข้าหัวกูเลยไอ้เหี้ย
They dragged Chamber out of his corner office.
หมอ ที่
I can smell his
มึงคิดว่าแชมเบอร์เป็นคนประเทศไหนวะ
ฮะ
คิดว่าแชมเบอร์เป็นคนประเทศไหนวะทีมมันนะ
มันเหรอ
มันเหรอ
เจ๊ก
เจ๊กหนีร้อยเหี้ย
ได้ตัวคันตีไง
โอ้โห
คันจีเนาะเหี้ยเนาะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเนี้ย
Cutting through.
เอากูกดผิดไอ้เหี้ย
เรียบร้อ
โอ้ย
จี
จีจีเลย
เอาวะ
เอาวะ
ชี่กว่าช้างลง
ขี่เฉียวหัว
มันโดนไม่เป็น รอชี่กว่าช้างลง มึงทำอะไร
จะทัน
เฮ้ยกูเห็นกล่องสีดำคนแปรตายเนี่ย
โอ้
แม่ง เฮ้ยไอ้ตาเอาว่ะ
เฮ้ย
Last player standing.
ตายวะไอ้เหี้ย
เหี้ย
ปืนแม่งลอย กูเห็นตอนตายปืน
อุ้ยเจ็ดคม
Be faster.
ดูเจ็ด
โอ้ คนจริงแต่ดวงตา
เย็ดเย็ด เย็ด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 เอ้ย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  มันทำอะไรของมันวะ
skill อยู่ไอ้เหี้ย
skill มันข้อเสียมันมีอย่างหนึ่งมันบอกตำแหน่งตัวเองด้วย
ข้อเสียแค่นั้นคุ้ม
เอาหนึ่งหนึ่งไง เออ
กูว่า skill แม่งเหลือไม่ถึง1-1หรอกตัวเหี้ย
30 seconds left.
ไอ้เฮียไอ้ทีได้ควายความผิดช้านะมึงอะ
เฮ้ย มึงโค้ชเจ็ดดิ
เงียบขนาดนี้ไปยิงไปเยี้ยแบบไอ้
เขาจะตาย
แชมเบอร์ไม่ใช้หน้าหรือเปล่า
มา smoke แล้วก็เดินออกซ้าย
ตาม step
ตาม step คิวรถน้ำผึ้งมะนาว เห็นแถบแชมเบอร์แล้วแต่ไม่ยิงจังหวะนี้กู้สไป
ไอ้
แค่นี้ก็รู้แล้วกูหลอกจิ้มแล้วก็กดยิงไอ้เหี้ย
เอาว่ะ
เฮ้ยร้อยวาย
เฮ้ย มันบอกว่า my bad
เฮ้ย
เฮ้ยเอ็นตีเลยว่ะเอ็นตีใหญ่ๆเลยไอ้เหี้ยเอ็นตี
So be it.
ถ้าเป็นบอมไม่มีคำนี้ออกมาหรอกใช่ไหม จะมีคำว่าอะไรนะ
แย่นี่แย่
<laughs> นี่ก็
นี่แชมเบอร์มึงกลัวกูเป็นหนวดขาวเลยไอ้เหี้ย
แชมเบอร์มันทำเหรอ ได้ หืม
หนวดขาวเลย
เอ้ยเอา
แล้วแชมเบอร์ตัวนี้
ฮะ เฮ้ยเออ
Scanning ahead.
ไม่มาว่ะ
เบียว
เดียวอ่ะ
อุ้ยมันมา มันมา มันมา มันหลอก
จริงเปล่า
โอ้
โอ้เจ็ดอะไร
แชมเบอร์อาเลสหลักสูตรบอมนี่ว่ะ
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
กูว่าปืนเหี้ย
เอาว่ะ
เขาว่ามันก๊อปเยหลัก
เลยเหรอวะ
เลยเหรอวะไอ้เหี้ย
แม่งไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิงแม่ง
เขา
มันเขาว่าไปแค่
เหี้ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยเจ๊เจ๊โดนบัฟมาเหรอวะ
Here.
เอาเหี้ย
ว่าทีมมันทำแบบแผนคนเอ
Spike planted.
เฮ้ยไอ้ตาโอ้ไอ้นิกไอ้ควายมาหาพ่อ
Enemy remaining.
เฮ้ยโน้ยโน้ย กด F กด F ดิ ไม่ ไม่ไม่ไม่ มันยิงเขาหลังไอ้ มันยิงหลังเขา มันจะเคซี่อะไรวะ
แม่ มึงฟังกูหาพ่อมึงอะตอนกูแต่กูจะโยกไอ้เหี้ย
ด่ามันด่ามันด่ามันบอม
Even trying.
Fucking เลย
Yet, you were amazing.
Black people Stop stop body blocking me.
เหี้ย
ว่าตานี่เป็น
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะกล้า
ยังไง
ยังไงเหี้ยเตะแม่งเลยดีกว่า
เบสเลยเหรอบอม
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะกล้าเขาไม่ได้เอาเปล่าไอ้เหี้ย
มันรู้ว่า
มันรู้ว่ามันจะเสียไหนอ่ะ
สองคำก็นิก้าบอมเอ้ยเกลียดเกิน
สามก็หนึ่งก็สองก็
โอ้ย
โอ้ยไม่ใหม่ดีอ่ะ
เอาเนี่ย
เอาเนี่ย
Spike down B.
ตายเลยลงมาอ่อน
โอ้ยอยาก
เฮ้ยเฮ้ยแม่
แม่
ไอ้ที่ปัญญาอ่อน
One enemy remaining.
เจมเบอร์ดิฟ โลกสองนัดตายสองนัดตายบอมตัวนี้
ไหว
Aw, thought you'd try harder.
ตายคุยเหี้ยเอ้ยเอาปืนมาดิเออ
These guns we use are okay, but I will also bring my own. No offense.
แชมเบอร์ของข้ามคน
เฮ้ยฉันโหดเลยว่ะไอ้เหี้ย
ตลาดกล้วยกระจอกนี่
เอาพี่เจ๊เขาอยากให้หนมน้ำไงอุ้ย
นมนา
ถามทีเลยปัญญาอ่อน
พวกโดนนมนาเหรอพวก
จริง
จริงเออแม่งหนมน้าเลยอ่ะ
น้ำตาไปสามจะปิดน้ำคืนว่า
You want to play?
บอกคนจะเบรเทแล้วว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ยเหี้ยแม่งโอ้ยอุ้ยเบแดกกูล็อกเหี้ยอะไรไม่มีเข้าตัวเข้าใจมาแล้ว
Let's play.
เฮ้ย
เฮ้ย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 เหี้ยไปแดกกูล็อกไปได้อยู่
One enemy remaining.
โอ้โอ้ออฟเลย ว่ะ
Spike down.
ผมจริงเหี้ย
คุย
เว้ย
โอ้ยไอ้ควาย
ควาย
ยิงออฟพันนัดเดี๋ยว
เดี๋ยวมึงไอ้ตัด
เฮีย
เหี้ย
I'll handle this.
เอ้ ยอยู่ไหนจ้าหนมนาหนมนา
I'm back.
อ้าวนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกมันอ่ะออกลง
ไป
ไปโทษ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 
หนมนาหนมนา
เว้ยแม่ง
แม่ง
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงซ้อมก็หวานหวานใช่ไหมไอ้เหี้ยสัตว์สัตว์ไอ้เจ๊ควาย
เลส
พอมึงเป็นเฮียอะไรกับเอเลนแล้วไม่เห็นมันเล่นบ้างก็เอาบ้างเหรอ
มันเอาเอเลสมาจัดรูตุ้มกู
โดนหนมนาเหรอ
โดนเอเลสผมท้าไปสามทีใจเสียแล้วตอนนี้
Cutting through.
เฮ้ยมันหลบไอ้นี่กูมันเดินหลบสแกนกู งูเสียใจด้วย
Die.
มันถือโอดิน
ฮะ
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยว่า
Oops. Enemy spotted B.
โอ้ย
โอ้ยหน้าเลยเก้โอ้ย
Cutting through.
ไปเลยเพื่อน <laughs> กู
One enemy remaining.
Reloading.
ตัวอยู่ไหนอะ
เอ
เอไปเหี้ย
เฮ้ยรู้ได้ไงว่าไปเอบอม
มันถือเอลิสลิส
เอ้า
เอ้า
แคมป์แคมป์แคมป์
มาดักไอ้ควาย
เจ๊เจ๊ไม่ชนะหรอกไอ้โง่
หวยโอ้ยโอ้ดิมันที่ไหนวะเนี่ยเออโอ้ดิมันที่ไหน
แต่หมาสมองมึงนอนหมดแล้วเนี่ยเหี้ย
เฮ้ยบอมบอมกูมีของขวัญมาให้
ไหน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 เฮ้ยตะเกียบเพื่อนมา
เอาเหี้ยกูก็เล่นเป็น
ได้ได้ดิได้เพราะว่าเต็มเล่นออฟเลยว่ะไอ้เหี้ย
ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
โอเคเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะออฟ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโอดิไหวไหวเหี้ย
ไหว
บอมบอมมึงว่าปืนนี่โหดมึงว่าปืนนี่โหด
เฮ้ยโหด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 
แต่บอมมี skin เลยนะ
กูจะลงน้าแชมเบอร์แล้ว
Time to jump.
ไม่ไหวแล้ว ดาว
มุกจะคานไปเข้าหามันเหมือนทหารราบเหรอ
มันต้องการเข้ามาหากูเนี่ย
เงียบ
เฮ้ย
ไม่อยู่แถวนี้
Go ahead. Stand your ground.
เข้าวับว้าวไปหมดเลยไอ้เหี้ย
บอมมึงก็กลับไปบีดิ
ได้ได้กลับมาทางเดียวมันเลยไอ้เหี้ย
<laughs> มึงก็โดดอย่าอย่าอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งเออวิ่ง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 เข้าตามวิ่งเข้าตามมันวิ่งเข้าตามมัน
Spike planted.
Trap destroyed. Teleport ready.
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
I have them now.
ไปนิกแป๊บนึง
Reloading.
มึงโดนยิงอยู่บอม
ไอ้นิก
ยิงมันให้ตายเลย
ช่วย
ช่วยควาย
ควาย
คิดว่าตัวนี้ชนะ
อาจจะชนะชนะอาจจะแพ้อาจจะแพ้
Concealment.
ไอ้เหี้ย
อย่าตาย
ตายได้นิกช่วยด้วย
Last player standing.
คิดว่าชนะได้
Obscuring vision.
เฮ้ยโอ้ไอ้นิกควาย
ไอ้ควาย
ไอ้ควายนี่
เหี้ย
กดตัววีกดตัววี
What the hell bro
ไอ้ควายกูตาช่วยมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้ตัด
Be cool.
ไอ้เหี้ย
เหี้ยเนี่ยเนี่ยแป้งใส่ทำของแป้งแกเนี่ยไอ้เหี้ยแม่ไอ้เหี้ย
เป็นเจ๊ก็ฟังเส้นไปอย่างเดียวใช่ไหมไม่ต้องกินปังอเมริกาหรอก ปังอเมริกาได้เด็กก็กินเส้นไปสิใช่ไหมอันนี้พูดถูก
เออ
Cutting through.
เฮ้ย
เฮ้ย
เว้ยแท้มีแพ้เองเหี้ย
Scanning ahead.
มันไปนู่นกันวะ
ไปนู่น
โอ้
Spike down B.
มึงเฮ้ยเฮียขยันโถมมึงวางเดียวเลยนะมึงเนี่ย
Closed.
เอามันดิไอ้ตัว
เข้าวาร์ปเลยเลยกัน
นี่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 รอหนุ่มน้ามัน
Through.
เฮ้ยมันอยู่หน้ากู
It's you and
เฮ้ยโดนใครวะ
เฮ้ยไม่โดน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 
ไม่ตายแบบนี้เหี้ยขามันเอ้ยไม่โดนวะ
เฮ้ยปืนนี่มันโหดวะ
เฮ้ยทำไมมันตีไม่โดนวะไอ้เหี้ย
But when you can bounce
กะจะรอหา เว้ย
อย่าซีลิงอย่าซูลิงมัม
มึงอย่าซีเมียวเซี่ยวเมียวเซี่ยวเดียว
มันไม่ได้ปืนนั้นปะเดี๋ยวกูซื้อให้มึง
มาเลย
โอโออ่ะโออ่ะชื่อโออ่ะ
เฮ้ยโอเปอเรเตอร์หรือเปล่า
I can drop you เจ็ดเจ็ด
เอาอะ
ไอ้เหี้ยกดผิดไอ้สัตว์กูไม่ได้
ดีไม่มาไอ้เหี้ยเออดีไอ้ hunter แล้วอ่ะ
Handle this.
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่โอ้มันอยู่หัวกันมันอยู่หัวกันดู
โหดเลยเหี้ยรอแป๊บ โอ้ยช่วยด้วยเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยตัดกูอะไรคิวสักทีเหี้ย
One enemy remaining.
ไหวเฮ้ยกู อะไรวะ
Spike down A.
โอ้โหเจ็บอย่างไวนะ
ไอ้เหี้ยมันปีนหัวเฮ้ยเฮ้ย
หัวหัวอ้าวอ้าวแล้ว
บอมต่อไอ้เหี้ย
พวกเมื่อกี้อะมันเจ็ตยืนอยู่บนหัวไอโซเมื่อกี้มึงต้องมาดูเว้ย
ไอ้เหี้ยแม่งปกติกูไอ้สัตว์แม่งอยู่ด้านบนอยู่ด้านล่างกันหมดแม่งได้แชมเบอร์ตัวเดียว
เนี่ยมันต่อหัวกันอย่างเงี้ยเลยต่อหัว
เหี้ยโอ้ยเหี้ย
กูเห็นอะกูไม่ต้องแม่งเทคนิคอะไรกัน
Time to jump.
แหวนโอ้ยโอ้ยไปต่อไปต่อไปต่อไอ้เหี้ย
B.
Decoy.
เดี๋ยววะมึงเขียนไหม
เขียนไม่เอาตะกี้นี้
เอาเว้ย
เอาเว้ยเอ้ย
มาดิ
มันเพิ่มอยู่
One enemy remaining.
สวย
เอ้ยโอดินดิฟอะ
กูเล่นโอดินคืนไงมันเล่นโอดินเป็นคนเดียวเหรอ
ไม่ออฟพี่
เฮ้ยเสียงเสียงแบบ
Pick something nice to kill them with. It's the least
นิดหน่อยอ่ะ
แบบแม่งสิ้นหวังแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
Yo, I have money, bro. I can buy you.
มา
กูตั้งตำนานนี่
ว่าโอดินสร้างมันมาได้
Yo, Nika, I can buy you.
I saw some.
เฮ้ยโคตรเด็กเลยอ่ะเด็กน้อยไปเลย
How old are you, Asta? How are you?
13, 13, 13, 13.
13.
โอ้ย
Cutting through.
Nice, nice.
Go ahead.
เออตัว
Ground.
Get out of my way.
Deep.
Spike down B.
มาวะ
Yo, got the shield.
ไปได้
ได้ที่
หึมันเลยกลับมาเหรอ
เว้ย
Portal closed.
ดักตั้งนาน
มึงมาเป็นชาติเลยนะไอ้เหี้ย
โดนตรงที่หลังไอ้เหี้ย
Spike planted. Last player standing.
Sorry เคส
แม่งโอดินหลอดไอ้เหี้ยโอดิน
Time to jump.
เลย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยโทษเยอะไอ้เหี้ยเว้ยเว้ยมีอะไรนะแต่สุดไม่พอไอ้อะ
ก็อาเลสกูหยิบเดี๋ยวต้องไปหยิบอาเลสไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยเซ็ตแม่งปล่อยเพื่อนตายสัตว์แม่งบอกสักคำก็ไม่มีมันเข้าในใจแล้ว
Sorry.
มันอาจจะเป็นเพื่อนไอต้าก็ได้เลย
ไอ้กระบอกนั้นเลย
อาจจะเป็นเพื่อนไอต้าก็ได้เลย
โอ้โหแอตตาก็ไปดูไม่เกือบตายกูตายหมดเออปัญญาอ่อน
แม่ง
แม่งซ้อมจนออฟจนกล้องหวานนะไอ้เหี้ย
ไม่ได้ซ้อมบอดไอ้เหี้ย
Time to jump.
ยาโตดีเลยมาดิ
You want to play? Let's play.
โอเคได้แล้วอ่ะโอ้เสร็จวอมา
ไอ้ไอ้ไอ้เว้ย
ไอ้เหี้ย
มึงใจเย็นดิ
ไอ้เหี้ยแม่งเสียกดเกาะมาไอ้เวนนี่เว้ยกดหาพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
แดกพ่อมึงอ่ะพ่อมึงเนี่ยตัดเหตุผลนะมึงอ่ะตัด เว้ย
Last round in the half.
อันนี้มันโหดจริงๆว่ะ
Spend your money now.
บอมโดนเกรียนอ่ะเมื่อกี้
โดนอะไรวะ
มาโดนไอโซกดโลมา
มาดิมาดิมึงจะเกลียนกูได้นานแค่ไหนเชียววะติดกระบอกนี้ไป
เอาเลย
มาดิเหี้ย เว้ยตัด
ไม่เห็นเท่าไหร่เลย
จริง
แล้วเป็นไงมึงไว้
เฮ้ย
นี่ you are
Yes, you are right. I'm black.
มาดิสัตว์มาดิมาดิเหี้ยมาดิ
Cutting through. It's you and me.
เอาว่ะโดนใครวะโดนนี่
ตายมันตาย
รอดหรือเปล่าอ้าวอ้าวตายเนี่ย
My territory, my.
ตายมันไม่ตายมันไม่ตายเฮียช่วยกูด้วย
Player standing.
มันไม่ตายอ่ะไม่โดนโอ้พ่อ
เชื่อแล้วไม่ตายกูล็อกทำไมตัด
เว้ย อะไรวะ
มีอติพุกลาวสุดท้ายแล้ว แต่ว่า
โอ้
มีอติพุก
ตายว่ะ
มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว มึงดูพุกขนาดแอตตายังรู้เลยบอกว่าตกใจมึง ดูดิ
Switching sides.
โบรก็ช็อก
It seems these strangers want me dead. They're not
แล้วไอ้ตัวที่มันก็บอกว่าโดยการเห็นผิวสีมึงไง เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มีแต่คน
ไม่โดนอ่ะ
เออ
ไม่ได้เอาหัวไม่สักเม็ดเลยวะ เว้ย
ใช่ไหม ทำไมไม่เข้าหัวสักเม็ด
เหี้ยเอ้ย
เอามึงตกใจไหม
เอ้ยเหี้ยอะไรเว้ย
กูบอกเลยนะไอ้เหี้ย ทำไม่ใช่โรจิเห็นเขาได้ต่อไป
Keep hitting them. Time to jump.
เอ้ยหายแล้ว
Guys, what my smoke one way, guys?
อันนี้ อุ้ย ตัวนี้
เฮ้ย
เอาความ
Player standing.
พวกมึงมากับกูเหรอ กูจะยิงมันอยู่แล้ว เมื่อกี้
มึงอยู่กับเปียกเมื่อกี้
ใช่ ไม่มันจะยิงมึงไอ้เหี้ยแล้วมันแบบ มันจะยิงมึงใช่ไหมมันมาโดนกูแทนไอ้เหี้ย กูกลัวเราได้ทำวิ่งอยู่แล้วไอ้สัส
กูอยู่หลังได้หมดเลยอ่ะเหี้ย
ใช่มันตอนแรกมันไม่เห็นมึงเว้ยมันเดินมามันจะยิงมึงแล้วมันโดนหัวกูแทน ไอ้สัส ไม่อะไรไม่อะไร มันโชคดีไป
ดวงไอ้เหี้ยดวงเต็มดวง
จริงจริงจริงเออห้อยพระมาดีไงเออ
เราต้องหลวงพ่ออะไร
จริงจริงจริงลงเนี่ยลง
ลงเลย
หลวงปู่เข็มเลยอ่ะ
เข้มเลยเหรอมีหลวงปู่หวานไหม
มีหลวงปู่หวาน
Cutting through.
กูก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่ชอบกินอะไรเค็มๆกูไม่อยากเป็นไตอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเหี้ยอย่าดันกูไอ้เจ๊กไอ้นี่ไอ้เหี้ย ร้อย
โอ้
ไม่เอ้ยกูเหม่อลอย
เจ๊กไอ้ควายเอ้ย
Last player standing. Spike down A.
กูบอกแล้วนะมึงไม่หูเหรอ
Act on my intel.
โอ้ย
Don't give them time to
เจ๊กเอ้ยเหี้ย
ยังไม่เก่ง
มาดิ มาดิ ดัก
เอเลสไม่โหด
เอเลสอะไรวะ เทพสงครามเลยเหรอ ไอ้เหี้ย เฮ้ยบอมเล่นปืนอะไรอะบอม มันดูแบบ
เอออะไร หาดิดันมาดิตัด ดันมาดิ มาดันทะลุมิดไม้ตัด เฮ้ยดิมเตะตัว เข้าวาไปแล้ว
คำนี้คำนี้คำนี้
เอาวาร์ปเลย
คำนี้คำนี้
Portal closed.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันโถ่โอ้ยพ่อมึงอ่ะ
One enemy remaining.
เหี้ยหัวมึงเลยปุ๊บ
ไอ้กูตายหาแล้ว
เอาเหรอเอาเหรอเหี้ยเอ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 ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยแต่นี่เลย
ไงวะ
เฮ้ยเหี้ย เด็กๆแม่งแบบโอ้ยชนะที่เพื่อน
จริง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 
วันนี้ผมเล่นเกม Valorant มาเพิ่งเคยชนะเองครับ
นี่พ่อไม่
พ่อไม่เคยพาผมชนะเลย
ไม่กับพวกพี่พวกนาน
ไอ้บอมทำไมใช้แต่ปืนนั้นบอม เนี่ยบอมบอมบอม กูให้กูให้กูให้
เฮ้ย thank you
เออ
เอ้บอยแม่งรวยจัดเอา
บอยรวยไหม แล้วมึงรวยไหม
ไอ้เหี้ย
รวยแต่เครือ
Cutting through.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนตีทั้งนั้นเลยเหี้ย เว้ย
เว้ยไม่เป็นหรอก แปมมึงไงไม่มึงควาย
Reloading. Right there.
Decoy. Our spike carrier is dead.
อุ้ย
โอ้ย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 
Revealing area.
Blocking sight. I got the spike.
Take flight.
Blocking sight.
เฮ้ย
โอ้ดีเนี่ย
ทีเนี้ย
เพื่อน
เพื่อน
อยู่อ้าวเรียบร้อยดิ
เจ็ดไปดูเด้อ
เออนั่นแหละ
เออนั่นแหละ
เชื่อ
เชื่อมันในทางโอดินแต่ว่าฟุก
มันไม่รู้ว่ากูถือสไปหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
กูจอบกับโมจอบตัว
ต้องชั่วเลย
Better watch their backs.
จริงว่ะกูชอบแล้วว่ะ ชอบแล้ว
มามามาเดี๋ยวกูเล่นกับเพื่อนมา ตังค์แล้วเนี่ย
เฮ้ยจริงจังแล้ว ก็คือถ้ามึงใช้โอดินนี่คือจริงจังแล้ว ถ้ามึงไม่ใช้โอดินคือไม่จริงจัง
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ
พร้อมนั่งมา
เอไอคิดนิก
นิก
Cutting through.
เดี๋ยวไม่เรียก
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาตอบสนองท้ายมา
You want to play? Let's play.
ออกอะไรอ่ะ
Decoy.
ตั้งอยู่ประมาณสาม
เอาไปก่อน
ก่อน ไอ้ตัดหา
สวยไปเลยบอม
Spike down B.
ตาย
One enemy remaining.
มาหลังกูเหรอ
It's you
เฮ้ยโดนกูเหี้ย
Time to jump.
เฮ้ยไม่ตาย โดนหมาไปว่าไอ้สว่างป่าเหี้ยไอ้โซ่ไอ้โซ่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 
I got things to do.
ปาก
ปากกันกันกัน
ปากปากปากไม่ปาก
ปากกันกัน
เหี้ย
ก็ว่าส่วนตัวแล้ว แต่เอาก็ มึงพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้ตัวว่าแล้ว
ไอ้โซ่ไอ้โซ่
เออปากกูพันกันนิดหน่อยโอ้
<laughs>
เออ
Can you get fight?
มาดิ
ไอ้
ได้ thank you.
ไอ้สัตว์มาดิเหี้ยมามึงถอนถอนเองจะทำยังไงกันอันนี้มาในสัตว์
เฮ้ย
เฮ้ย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 อย่าพึ่งอุ้ยอุ้ยเหี้ย
ไปหมดเลย
เกียร์เกียร์เหี้ยไปหมดเลยเฮ้ย
เขาวับ
เขาวับเลย
เขาวับเลย
โอ้ย
เอ้ยโลเฮีย
มันอยู่วับอยู่วับไปเลย
เลย
เขาวับเขาวับเลยโอ้ลืมไปไปดีกว่า
เออเนี่ยเนี่ย
เนี่ยเด็กนี่ทำดีทำดีแล้ว
อันนี้ไอ้ข้างไข่
Last
เออไข่กูตาย
ตาย
ข้างไข่มันหัก
เออจริง
เออจริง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 กูเทรนมาไม่ดีโทษที
เทรนมาไม่ดี
เออเฮ้ย
Clutch.
จบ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 
What would you all do without me?
เฮ้ย
Match point.
เฮ้ย
ของแท้ว่ะ
มาเลยได้เวลาหาอะไรเหี้ยมาดิสัตว์
เอาว่ะนั่งนานมาแล้วว่ะ
มาเลย
เดี๋ยวกูไปหนมน้าหนมน้าใครดีบอมมึงเกลียดใครที่สุด
ไอ้โต้
ได้เดี๋ยวกูไปหนมน้ามัน
ใจส้มเมียนยูแอนมีนะ
เว้ย
เว้ยเสียนันตีนะมึงอ่ะ
ไม่ก็
ไม่ก็ได้ล็อกเท่าไหร่อ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่ง
ไอ้โต้
ไอ้โต้อ่ะไอ้โต้
แชมเบอร์
ไม่เลยบัว
Time to jump.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นอะไรก็เฮ้ยเหี้ยเหี้ย
แต่
อุ้ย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 โดนโดนโดนไม่หนึ่งโดนไม่หนึ่งไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เหี้ย
It's you and me.
เอ้าด้านหลังหลังเข้ามันไป
เฮ้ยแดงตาย
เฮ้ย
One enemy remaining.
Chamber กัน Chamber กัน
มันเก่ง
เก่งแต่สแปมกลัวไอ้เหี้ย
ใช่ไหมไอ้เหี้ยนี่เก่งแต่สแปมไอ้เหี้ย
เออเหี้ยเหี้ยของดีเอ้ยเออเอ้ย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 ยัดเลยเอ้ย
เย้